ครับก็สวัสดีขอสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ได้ซื้อรถมาคันหนึ่งนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ เป็นรถปีต่ำแต่ว่าสภาพโดยรวมของรถแล้วใช้งานน้อยนะครับเป็นรถใช้งานน้อย รถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่วิ่งแค่แสนเก้านะครับ เขาบอกว่าวิ่งแสนเก้า แล้วเราสิมีวิธีเบิ่งแบบใดว่าแสนเก้านี่ทุกมื้อนี้ไมล์มันเฮ็ดได้ครับอยากได้น้อยได้หลายส่ำใดมันเฮ็ดได้ อ่าเฮาสิไปเบิ่งว่าวิธีเบิ่งวิธีเปรียบเทียบ สภาพโดยรวมของรถแล้วก็ไมล์นี่มันสมสมดุลกันบ่ balance กันบ่ครับ สภาพโดยรวมภายนอกรถคันนี้ก็เบิ่งโอเคนะครับเดิมดีนะครับ สีสันผิวพรรณก็เดิมๆนะครับรถคันนี้ ตอนนี้เรามาเบิ่งข้างในนะครับ เบิ่งข้างใน ตอนนี้เบิ่งด้านนอกก่อนนะครับแล้วจั่งค่อยเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ อ่า ตรงนี้คือผมจะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันเพื่อที่จะเบิ่งเพราะว่ารถถ้าทำสีมานี่ ส่วนมาก ด้านในฝาถังน้ำมันนี่เขาจะบ่ค่อยทำสีกันแต่อันนี้เป็นสีเดิมๆอยู่นะครับ คือว่าสีด้านในของ ฝาถังน้ำมันนี่ก็เป็นสีปกติ สีตรงกันกับตัวรถนะครับบ่เปลี่ยนกัน เขาบอกว่ารถเพิ่งวิ่งแค่แสนเก้านะครับตรงนี้ เราก็มาเบิ่งว่า สังเกตคอนโซลนะครับคอนโซลแล้วก็เบาะ เบาะนี่ยังแน่นๆอยู่นะครับ อ่าเพราะว่าถ้ารถคนใช้งานหลาย เบาะมันก็ต้องยุบนะครับเบาะก็ต้องยุบ สภาพโดยรวมนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็ยังใหม่นะครับเบาะก็ยังใหม่อยู่นะครับ อืม เข็มไมล์นี่เราสามารถเช็คได้นะครับทุกมื้อนี้สามารถเช็คได้ว่า รถ คันนี้แล่นได้เท่าใดเท่าใดนะครับ บางเต็นท์ก็มีการกรอเข็มไมล์นะครับ ถึงกรอเข็มไมล์เราก็สามารถเช็คได้นะครับเพราะว่า รถทุกคันที่ซื้อมาเขาก็จะมีการเข้าไปใช้บริการอยู่ในศูนย์นะครับ ถ้าเป็น Toyota ก็เป็นศูนย์ Toyota ถ้า Isuzu เขาก็จะมีศูนย์ของเขาต่างหากนะครับมันก็จะมีอยู่ในระบบข้อมูลนะครับ เราก็สามารถเบิ่งเปรียบเทียบได้นะครับว่ามัน เหมาะสมกับอายุการใช้งานเหมาะสมกับปีรถบ่ ตอนนี้เรามาเบิ่ง ภายในห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ มุมซ้าย ก็จะมีโค้ดนะครับ มีโค้ดตัว R ตัว R ตัว L นะครับอันนี้ก็ตัวเลขกับคมนะครับ ตัวเลขตรงข้างหน้าส่วนมากรถโตโยต้า จะมีตัวเลขบอกนะครับ ตรงข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับ ซุ้มล้อด้านในนะครับ ก็เดิมเดิมดีครับ ซุ้มล้อด้านในซ้ายขวา เดิมทุกจุดนะครับ สภาพเดิมดี สีสันผิวพรรณ ผ่านเหมาะสมกับ ราคา เหมาะสมกับอายุ เรื่องเอกสารผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารของเจ้าของรถกะ ผ่านนะครับ โตรถคัสซี่รถเลขเครื่องรถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างผ่าน